ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทดลองผลของอุณหภูมิที่มีต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมี อุปกรณ์นะครับจะประกอบไปด้วย กรดซัลฟิวริกนะครับโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตแล้วก็กรดออกซาลิกนะครับ ซึ่งเราได้ทำการละลายเพื่อให้ได้ความเข้มข้นที่เหมาะสมแล้วนะครับไป ขั้นแรกนะครับก็คือใส่สารละลายออกซาลิกนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า โมล ต่อลูกบาศก์เดซิเมตรนะครับ ลงในหลอดทดลองจำนวน สิบ หยด จากนั้นนะครับก็ใส่สารละลายกรดซัลฟิวริกนะครับจำนวน ห้า หยด เราได้หลอดทดลองที่มี ส่วนผสมระหว่างกรดซัลฟิวริกเจือจางแล้วก็กรดออกซาลิกครับ จากนั้นนะครับเราก็หยดโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตนะครับจำนวน สิบ หยดลงในหลอดทดลองแรกนะครับ เราก็ จับเวลานะครับ ตอนนี้ประมาณ สามสิบ องศานะครับ ตั้งไว้นะครับจับเวลาอยู่นะครับ แล้วหลอดทดลองที่สองนะครับ ก็ เติม สิบ หยดเหมือนกันนะครับ เพียงแค่ควบคุมอุณหภูมิให้เป็น หกสิบ องศานะครับ ไปนะครับ จากที่เราตั้งไว้รอนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิประมาณ หกสิบกว่าองศานะครับ เราก็ หยด โพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตนะครับ เราก็ แช่สารละลายลงไปนะครับ แล้วก็เตรียมหยดโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตอีกหยดหนึ่ง สอง สาม ห้า เจ็ดแปดเก้าสิบ
เราซูมอยู่นะ
เราก็แช่ไว้ประมาณ ห้า นาทีนะครับ และตอนนี้นะครับเราก็เอาหลอดทดลองหลอดนี้ขึ้นมาดูนะครับ ผลปรากฏว่า สารละลายนะครับกลายเป็นสีใสแล้วนะครับ โดยที่หลอดทดลองที่หนึ่งนะครับ ยังเป็นสีม่วงอยู่เลยนะครับยังไม่เปลี่ยนเป็นสีใสนะครับ แต่หลอดทดลองที่สองซึ่งแช่ไว้ในอุณหภูมิหกสิบองศานะครับเกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นสีใสแล้วนะครับอันนี้เรายังจับเวลาอยู่นะครับถือว่านานมากนะครับ นี่หลอดทดลองที่สองนะครับ แล้วก็หลอดทดลองที่สามนะครับก็แช่ไว้ที่อุณหภูมิ สี่สิบองศานะครับ และตอนนี้ก็สี่สิบองศาแล้วนะครับ ในหลอดทดลองที่สามนะครับก็เติมโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนต สิบหยดนะครับแล้วก็ ตามไปหยดนะครับแล้วก็แช่ลงไปนะครับสิบหยดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ รอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ หลอดที่สี่เราทำที่เก้าสิบองศานะครับเรามาไล่หลอดนะครับหลอดแรกทำที่อุณหภูมิห้องสามสิบองศา หลอดที่สองทำที่หกสิบองศา หลอดที่สามทำที่สี่สิบองศา และตอนนี้นะครับเราก็จะมาสรุปการทดลองกันนะครับ เราพบว่า หลอดแรกนะครับทำที่อุณหภูมิสามสิบองศา ใช้เวลา นานนะครับนานกว่าหลอดที่ทำที่อุณหภูมิสูงกว่าเช่นหลอดนี้ทำที่เจ็ดสิบองศาใช้ยังใช้เวลากว่าเอ้ย หลอดนี้นะครับทำที่อุณหภูมิเจ็ดสิบองศายังใช้เวลาน้อยกว่าหลอดแรกซึ่งทำที่อุณหภูมิสามสิบองศา และหลอดนี้หลอดที่สามนะครับทำการทดลองที่หกสิบองศาก็เร็วกว่าหลอดแรกที่ทำที่จึงสรุปได้ว่า อุณหภูมิมีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมียิ่งอุณหภูมิสูงก็จะเกิดปฏิกิริยาได้เร็วและถ้าอุณหภูมิต่ำก็จะเกิดปฏิกิริยาได้ช้ากว่า